ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ผ่านด้วยกันมาห้าวัน ตลอดห้าวันก็คือสังเกตว่าอาหารของเราจะมีแต่ผลไม้กับผักใช่ไหมคะ มีแค่ผลไม้กับผัก แต่ทุกคนยังดูสดใสอยู่เลย ยังยิ้มแย้มคุยกันได้ เหมือนได้รับสารอาหารเต็มที่เลย ทั้งที่ดูจากอาหารแล้วเนี่ย ดูไม่น่าจะมีสารอาหารเต็มที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ดูผิดไปจากความเป็นจริงที่เราเคยเรียนรู้กันมาไหมคะ มันน่าจะเยอะกว่านี้นะ น่าจะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน นี่ทำไมทุกวันมีแต่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วพอเราดูจานอาหารตัวเองเนี่ย ทุกคนก่อนกินเคยรู้สึกอะไรกับจานอาหารตัวเองไหมคะ ขอบคุณ เคยรู้สึกขอบคุณไหมคะ เพราะว่าอาหารที่เรากินเมื่อวานทำให้เรามีพลังในวันนี้ ที่ทุกคนมีพลังในวันนี้คือมะพร้าวเมื่อวานนะคะ น้ำมะพร้าวที่เรากิน หรือผลไม้ชิ้นเล็กๆที่เราไปจกบุฟเฟ่กันเมื่อวานเนี่ย มันแค่นั้นเองอะแต่ทำไมวันนี้พวกเราดูสดใสจังเลย หรือว่าดีจะเย่ได้กลับแล้ว <laughs> กลับไปกินปิ้งย่าง <laughs> หรือมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง <laughs> แต่ว่า <laughs> แต่รู้สึกว่าทุกคน <laughs> ดูสดใสอะค่ะ ทุกคนดูสดใสมาก มีรอยยิ้มอะไรแบบเนี้ย คือเวลาที่เรากินอาหารทุกครั้งอะค่ะ อยากให้รู้สึกขอบคุณอาหารที่เรากิน ว่าเขาเนี่ยเลี้ยงเราให้เรามีพลัง มีแรงบันดาลใจ ทำมีชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วถ้าทุกคนดูในจานอาหารของเราเนี่ย จานอาหารของเรามีแต่ผัก มีแต่ผลไม้ใช่ไหมคะ เราไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนอาหาร บนจานอาหารเราเลย เราต้องรู้สึกขอบคุณว่า ตลอดห้าวันเนี่ย ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดต้องแลกชีวิตตัวเอง เพื่อต่อชีวิตให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป เนี่ยคือสิ่งที่เราได้ปฏิบัติแล้วค่ะ แล้วให้จำสิ่งนี้เก็บกลับไป ว่าถ้าวันหนึ่งทุกคนสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่ๆน้ำท่วมกรุงเทพอะค่ะ แล้วงานที่เราเคยทำมันล่มไปหมดเลย อยู่ๆใครเล่นหุ้นอยู่ก็ตลาดหุ้นล่มอย่างเงี้ย หรืออยู่ๆ พี เอ็ม สองจุดห้า จนเดินออกจากบ้านไม่ได้ ทำธุรกิจไม่ได้ Facebook ล่มอ่ะ ยาดาก็ทำ YouTube ต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราถูกชัตดาวน์ออกจากสมมุติบัญญัติบนโลกปัจจุบัน อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนมีชีวิตอยู่รอดได้แค่ผลไม้ วันหนึ่งเกิดสึนามิ เกิดน้ำท่วม ไม่ต้องทรมานนะคะ ทำไมไม่มีโปรตีนกิน ไม่มีข้าวกิน แค่กล้วยก็อยู่ได้แล้วค่ะ เนี่ยคืออยากให้ทุกคนมาฝึกฝนตรงนี้ค่ะ มีแค่กล้วย มีไม่ต้องใส่รองเท้าด้วย มีแค่เท้าเปล่า ทุกวันมีแค่แดดที่ขึ้นมา แค่นี้อยู่ได้แล้ว และเชื่อว่าอยู่อย่างนี้ได้เป็นเดือน ถ้าวันหนึ่งต้องพบเจออะไรขึ้นมา ไม่ต้องรู้สึกเศร้าใจค่ะ เราเนี่ยอยู่ได้ เราถูกคัดเลือกให้อยู่รอดแล้ว ไม่ว่าจะเจอภัยธรรมชาติอะไร แล้วถ้าวันหนึ่งที่เราต้องสูญเสียเงิน สูญเสียชื่อเสียง สูญเสียอะไรบางอย่าง จะบอกทุกคนว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีใครเคยได้ยินคำว่าโลกธรรมแปดไหมคะ อันนี้แม่ยาดาสอนยาดามา แต่มันคือคำว่าความธรรมดา ความธรรมดาบนโลกมีทั้งหมดแปดประการเชื่อว่ามีคนในห้องนี้เคยได้ยินแล้วค่ะ มีลาภ ใช่ค่ะ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข แล้วก็มีทุกข์ วันนั้นยาดาไปปรึกษาแม่ บอกแม่ว่า ทำไมเราถึงโดนด่า ทำไมเราต้องโดนนินทาด้วย เราอุตส่าห์ทำเพื่อให้คนสุขภาพดีใช่ไหมคะแต่เรากลับโดนด่ากลับมา แม่ก็พูดเลยว่า มันเรื่องธรรมดามากนะลูก เพราะว่าคนที่โดนนินทา เขาก็เป็นคนที่เคยโดนสรรเสริญมาก่อน เราคิดว่าเราจะโดนชมไปตลอดชีวิตหรอ มันไม่ใช่ สมมุติว่าเราเป็นคนที่รวยมากอะค่ะ คนรวยมากไม่ได้มีคนเดียวบนโลกซะหน่อยนะคะ คนมีชื่อเสียงก็ไม่ได้มีคนเดียวบนโลกไม่ใช่มีจัสตินบีเบอร์คนเดียวบนโลกนี่ค่ะ ใช่ไหมคะ คนอื่นก็ดังได้เหมือนกันอลิเชียคีก็ดังใช่ไหมคะบิยอนเซ่ก็ดังรีฮาน่าก็ดังเขาไม่ได้คนเดียวบนโลกใบนี้นะคะที่มีคนสรรเสริญแล้วก็มีชื่อเสียงหรือว่ามียศ แล้วคนที่เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักเลยหรือว่า nobody อะค่ะ นั่นก็คนธรรมดาจัสตินบีเบอร์ก็คนธรรมดาคนที่ไม่มีใครรู้จักเลยก็คนธรรมดา คนรวยมากก็คนธรรมดา คนจนก็คนธรรมดา เพราะว่าสิ่งที่ เป็นชื่อเสียงเงินทองอะค่ะมันเป็นสมมุติของยุคนี้ ถ้าทุกคนไปเกิดเมื่อร้อยปีที่แล้วหรือพันปีที่แล้วสมมุติของเมื่อพันปีที่แล้วคือความรวยอาจจะเป็นก้อนหินสักก้อนหนึ่งก็ได้ แล้วเอาก้อนหินพันปีที่แล้วมาใช้ในในปัจจุบันนี้ใช้ได้ไหมคะ มันไร้ค่าใช่ไหมคะแสดงว่าเราเป็นคนไปกำหนดให้มันมีค่าขึ้นมาเอง เรามาอยู่กันในค่ายเนี้ยเราได้สนใจไหมคะว่าใครจะมีตังค์เท่าไหร่ เราได้ถามกันก่อนเราจะเป็นเพื่อนกันไหมคะพี่บ้านมีตังค์เท่าไหร่ พี่มีถึงร้อยล้านเปล่าถ้าพี่มีถึงร้อยล้านจะได้คบพี่ไงจะได้คุยกับพี่พี่มีถึงร้อยล้าน แล้วการแต่งตัวคะเฮ้ยใส่แบรนด์อะไรอะใส่ใส่ชาแนลป่ะเนี่ยเปิดให้ดูหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยใส่ดอเช่เปล่าเปิดให้ดูหน่อยเราไม่ได้ถามกันตรงนี้เลย แล้วเราได้ดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกไหมคะเฮ้ยเฮ้ยต้องวิ่งเข้าหาคนผอมอย่างเดียว คนอ้วนอย่าไปคุยด้วย มีไหมคะไม่ แล้วหน้าตาเราต้องผมเราต้องสวยเป็นลอนไหมคะ เราไม่ต้องสวยในทุกๆวันที่เราออกมาเจอกันทำไมเราเป็นเพื่อนกันโดยที่เราไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกเลย เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสมมุติ มีคำพูดหนึ่งของไอน์สไตน์เขาบอกว่าน่าเสียดาย ที่เปลือกที่ห่อหุ้มเนื้อดูดีกว่าเนื้อที่อยู่ข้างใน ที่เราคุยกันในค่ายในทุกวันนะคะเราไม่ได้คุยกันที่เปลือกเลยนะคะ เราไม่ได้สนใจกันที่เพศ เราไม่ได้สนใจกันที่อายุ ไม่ได้สนใจกันที่เงินการแต่งตัว เราสนใจแค่ว่าเราอ่ะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเรารักสุขภาพเหมือนกันนี่คือเราคุยกันข้างใน ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งทุกคนเคยมีลาภรวยมากอะค่ะ อยู่ๆวันหนึ่งมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้จนลงมาทันทีโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ อาจจะมีพายุหิมะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาถล่มบ้านพี่แวนด้าก็ได้อะรีสอร์ทพังทั้งรีสอร์ทเลยสมมติเนี่ย <laughs> อยู่ๆพี่แวนด้า อะ อยู่ๆเสื่อมลาภเสื่อมลาภโดยไม่ทราบสาเหตุอะค่ะ บางทีเราอาจจะรู้สึกทุกข์มากก็ได้เฮ้ยสิ่งที่ฉันเคยมีทั้งหมดมันหายไปแล้วอะฉันสร้างมันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้เลยว่า เราอาจจะนั่งเครื่องไปเชียงใหม่แล้วตกเครื่องตายก็ได้ แล้วทุกอย่างที่เราคิดว่าเรามีติดตัวมันเอาไปไม่ได้จริงๆนะคะ สิ่งที่เราเอาติดตัวไปได้คือจิตใต้สำนึกที่บอกทุกคน มันจะผุดขึ้นมาในชาติใหม่ที่เราโตขึ้นมา ว่าเฮ้ยเราเคยจำได้ว่าเราเคยปฏิบัติดีมาก่อน แล้วพอถึงชาตินี้ทุกคนจะเป็นคนดีโดยอัตโนมัติ แล้วเวลาทำบาปจะรู้สึกแย่แย่มากค่ะแบบไม่กล้าทำทำไมทำไม่ได้ สิ่งที่ติดตัวคือพลังงานตรงนี้ต่างหากที่เราเอาติดตัวไปได้อย่าเดาว่าเราควรจะใส่ใจเรื่องพลังงานภายในตัวมากกว่าสิ่งของที่อยู่รอบตัวแล้ววันหนึ่งที่สูญเสียมันไปจะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา วันหนึ่งที่โดนนินทาเรื่องธรรมดาค่ะ ใครก็โดน คำว่าโลกธรรมแปดคือความธรรมดาบนโลกใบนี้ที่ต่อให้ไปเกิดอีก สามพัน ปีข้างหน้าเรื่องนี้ก็ยังเหมือนเดิมคนใน สามพัน ปีข้างหน้าก็ยังนินทากันเหมือนเดิม คนใน สามพัน ปีข้างหน้าก็ยังถูกสรรเสริญเหมือนเดิมหรือจะย้อนไปเกิดสมัยก่อนพระพุทธกาลก็ยังมีคนที่โดนนินทาอยู่ดี ดังนั้นถ้าวันนี้เราโดนนินทาโดนด่าว่าหรือโดนชมอะค่ะเป็นเรื่องธรรมดาทั้งหมดไม่ต้องมองเป็นเรื่องพิเศษแบบเฮ้ยใครๆก็เจอเรื่องนี้ไม่เห็นเราต้องไปตื่นเต้นดีใจมากไม่เห็นเราต้องไปเสียใจมากเลย เราจะไปดีใจกับเสียใจมากเนี่ยมันทำให้จิตของเราไม่สงบอะค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ตรงกลางเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วที่เรามาเจอกัน ที่เรามาคุยกันเนี้ย มันเป็นความรักแบบหลากมิตินะคะมีหนังสือเล่มหนึ่งยาดาชอบมากเลยเขียนโดยท่านพระอาจารย์ชื่อว่าพ่อครูสัมมณโพธิรักษ์เขียนเรื่องความรักสิบมิติ บอกว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวนะ ความรักมันมีหลายมิติยิ่งเธอรักกว้างออกไปเท่าไหร่ความรักยิ่งบริสุทธิ์มากเท่านั้นความรักเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้มีตั้งแต่สองขึ้นไป ถ้ามีอยู่หนึ่งเดียวไม่ได้เรียกความรักค่ะ หนึ่งเดียวเรียกความเห็นแก่ตัว คือเห็นแค่ตัวเองคนเดียว